พ่อของซิมบ้าชื่ออะไร พ่อของซิมบ้าชื่อว่ามูฟาซา
คำถามที่สามวายร้ายในเรื่องนี้คือใคร ตอบว่าสกา
คำถามที่หนึ่ง สัตว์ชนิดใดถูกเรียกว่าเป็นราชาแห่งป่า คือซิมบ้า
เราได้เรียนรู้อะไรจากการเป็นผู้นำของมูฟาซา
เราต้องเป็นผู้นำที่กล้าหาญ ต้องเสียสละและมีความเมตตาครับ สัตว์ชนิดใดที่ถือว่าเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของมนุษย์ มันก็คือสุนัข
คุณชอบอะไรมากที่สุดในเรื่อง The Lion King ชอบซิมบ้าค่ะ